สวัสดีค่ะ พบกับนู๋ไอฟอร์ดค่ะ วันนี้ไอจะมารีวิวคันนี้นะคะ ด้านหลังไอค่ะ Ranger XL+ Sport ค่ะ รุ่นยอดนิยมขายดีมาก ในราคาเพียง 692,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะ มาด้วยเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรค่ะ ขนาดแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้าค่ะ ทั้งแรงประหยัดสุดยอดค่ะ ออกแล้วที่สำคัญคือออกง่ายมาก คันนี้แปลงโฉมแล้วนะคะ เตรียมพร้อมรอส่งมอบค่ะ เดี๋ยวไอจะพาไปดูนะคะว่าไอแต่งอะไรบ้างค่ะ ตามมาเลย เริ่มกันที่ด้านหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ไม่ได้แปลงโฉมอะไรเยอะมากนะคะ แต่ว่านี่เลยค่ะ กระจังหน้า FORD ตัวนี้นะคะ ใส่เป็นสีแดง สังเกตว่ามีสีดำตัดเข้าไปด้วยนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถค่ะ เพราะรถเนี่ยเดิมทีจะเป็นสีแดงนะคะ มีตัวหนังสือ Ranger สีแดงค่ะ พร้อมไฟสิว 3 ดวงนะคะ ด้านล่าง เป็นสติกเกอร์นะคะ คันนี้คือไอ wrap สีดำให้ลูกค้าไปนะคะ ตัดกับตัวรถค่ะ เพื่อจะได้เพิ่มความดุดันเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ พร้อมด้วยสกู๊ปค่ะ ทรงฟิต รูปแรดแบบนี้นะคะ ตัดด้วยสีดำเหมือนกันค่ะ แดงตัดดำนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถค่ะ รถจะได้ดูมีมิติสวยขึ้นนะคะ ครอบไฟหน้าค่ะ ไอใส่เป็นครอบสีดำนะคะ ให้ลูกค้าไป มาชมด้านข้างต่อนะคะ ด้านข้างไอติดเป็นคิ้วล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วค่ะ อันนี้จะเป็นแบบเรียบนะคะ คือลูกค้าเลือกได้มันจะมีแบบหมุดแล้วก็แบบเรียบนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบเรียบค่ะ แม็กจะเป็นลายเวลนะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ รัดด้วยยาง Monster AT3 ค่ะ ขนาด 26570 R16 ค่ะ มาด้านข้างค่ะ อันนี้ใส่เป็นเบ้ากันรอยมือเปิดนะคะ เป็นสีดำตัดกับตัวรถค่ะ สติกเกอร์ด้านข้างค่ะ ลูกค้าเลือกเองเลยนะคะ เป็นลาย Ford Performance ค่ะ รูปม้ามัสแตงแบบนี้ค่ะ สติกเกอร์ก็จะเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีแดงนะคะ ด้านบน กันสาดไอใส่ให้เรียบร้อยนะคะราวหลังคาเป็นสีดำค่ะ ราวหลังคาจริงๆแล้วมี2สีนะ ให้ลูกค้าเลือกสีดำแล้วก็สีโครเมียมนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ มาด้านหลังกันบ้าง roll bar เหล็กค่ะ อันนี้เลือกใส่เป็นของ Outlander ค่ะ ติดให้ลูกค้าไปเลยนะคะ จริงๆมีแบบหลายแบบให้ลูกค้าเลือกค่ะ แต่ว่าคันนี้เราเลือกเป็นของ Outlander ค่ะ มาด้านท้ายนะคะ ครอบไฟท้ายค่ะ สีดำเราตัดก็คือเราใส่ให้เรียบร้อย สติกเกอร์ฝาท้าย สีดำเหมือนกันนะคะ พร้อมกับเบ้ารองตัวนี้ ใส่กันรอยให้ลูกค้าไปเรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวรุ่น XL+ Sport รุ่นนี้นะคะ เดิมทีแล้วเนี่ยจากโรงงานเนี่ยก็จะมีกันชนท้ายมาให้แล้วนะคะ อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานคือแข็งแรงมากนะคะ มีมาจากโรงงานเลย มาดูด้านในกันบ้างนะคะสำหรับรุ่น XL Plus คันนี้นะคะ พวงมาลัยจะเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะของ Ford มีปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยให้ครบเลยนะคะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ จอขนาด 8 นิ้วติดตั้งมาจากโรงงานเลยค่ะ เรียบร้อย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ อยากจะออกรถฟอร์ดนะคะ ก็คือสามารถติดต่อไอได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 098-1152665 นะคะ อีกครั้งนะคะ 098-1152665 ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของไอด้วยนะคะ นู๋ไอฟอร์ดค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย